ค่ะ คุณสุมีเสื้อนำเสนอนะคะ เป็นลายใหม่นะคะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ สีส้มโอรสนะคะ สีสดใสเห็นไหมดอกเล็กๆงานดอกเล็กๆนะคะจีบสวยๆนะคะ มีปกนะคะ มีปกนะคะ แล้วก็มีคอช่อเห็นไหมเป็นช่อๆนะคะ แขนเป็นแขนระฆังค่ะ อันนี้เขาเรียกแขนระฆังนะคะ อ่ะคนถักเขาเรียกแขนระฆังของช่างถนอมนะคะ ก็ออกมาสวยเลยนะคะ คุณสุใส่ซับสีแดงนะคะ เพราะซับสีโอรสคุณสุไม่มีนะคะ คุณสุไม่มีซับสีโอรส อกอันตัวนี้สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดใส่ได้เลยนะคะนะเป็นเสื้อมาใหม่มาเมื่อวานเนี่ยค่ะเขาเพิ่งเสร็จก็มาส่งตอนประมาณสักหกโมงจะทุ่มแล้วเขาก็โอเคนะคะ หน้าต่ำหลังสูงนะคะก็ทำให้ก็เป็นสเคิร์ฟดีนะคะไอตัวเนี้ย ตัวที่ปกเนี่ยเป็นสเคิร์ฟดีนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวคุณสุจะใส่ซับนะคะ ใส่ซับปรับพนมให้นะคะ สุจะใส่ซับปรับพนมให้นะคะใส่กับผ้าถุงอันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังหนังนะคะ อะไรนะนะคะ เป็นลายใหม่นะคะ ลายใหม่สำหรับคุณสุนี่แหละค่ะ แต่คนถักเขาถักจนชำนาญแล้วนะคะเขาถักแต่ลายเดิมๆเขาเลยชำนาญเขาถักอยู่ลายเดิมสองลายลายนี้ครับนะเขาถักชำนาญมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นผ้าถุงแพรวากาฬสินธุ์นะคะ เป็นลายมัดหมี่เป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายทอนะคะ สวยมากเข้าชุดกับนางนางนี้ก็เข้าชุดกับนางเห็นไหมคะ เข้าชุดมากเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะสุปล่อยที่ สองพันสองร้อย นะคะ ใครรับก็ทักมาเลยนะคะสุอาจมาให้ชมว่าผลงานมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ